สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
บทความล่าสุดจากคุณโซดาน้ำที่มีชื่อบทความว่าวจีกรรม วิวาทะตรรกะของพวกโลกแบน ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่2มีข้อความดังนี้ครับ ตัวอย่างเช่นอ้างว่าถ้าโลกมีรูปร่างเป็นทรงกลมแล้วล่ะก็ เฮลิคอปเตอร์ ที่ลอยลำอยู่เฉยๆ ในทวีปเอเชีย ก็น่าจะลอยอยู่เหนือทวีปอเมริกาได้เองภายใน 12 ชั่วโมง แต่เพราะโลกของเรานั้นไม่ได้เป็นทรงกลมเฮลิคอปเตอร์จึงยังคงลอยลำอยู่ที่เดิม นั่นย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่าโลกไม่ได้มีรูปประพันธ์สันฐานเป็นทรงกลมอย่างที่กาลิเลโอหรือนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ถึงตรงนี้แม้ว่าฝ่ายที่พิสูจน์จนแน่ชัดว่าโลกกลมจะนำทฤษฎีแรงดึงดูดของโลกมาอธิบายจนปากเปียกปากแฉะ แต่คนกลุ่มนี้ก็ยังคงยืนยัน ความเชื่อของตนเองไม่เปลี่ยนแปลง ตามด้วยการฟันธง อย่างมั่นอกมั่นใจอีกด้วยว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีของพวกเขา เป็นคนที่สุดแสนจะโง่เง่าเต่าตุ่นไปโน่นเลย นับว่าเป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกับ คนกลุ่มหนึ่งในบ้านเราที่เริ่มต้นจากการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัย3 ขวบจนกลายเป็นความซวยของชายคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ จากการที่เขาได้ถูกคนกลุ่มหนึ่ง ระดมก่นด่าว่าร้ายต่างๆนานาแม้ว่าเรื่องต่างๆที่ได้นำมากล่าวหานั้น จะได้รับการพิสูจน์จนแน่ชัดแล้วว่าเป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้นเช่นเรื่องที่เขาถูกใส่ร้ายว่าหอบลูกเมียเพื่อหนีการจับกุมแต่ในที่สุดความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่า แค่เดินทางไปร่วมงานแต่ง ของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเท่านั้นเอง หรือเรื่องที่ถูกใส่ร้ายว่าแอบไปจ้างช่างที่โรงหล่อพระให้หล่อพระพุทธชินราชในราคา 150,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาจริง ถึงครึ่งต่อครึ่งแต่แล้วความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากมีกลุ่มผู้ใจบุญจากจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้ที่ว่าจ้างให้ช่างหล่อพระพุทธชินราช องค์นี้ขึ้นมา แต่เรื่องที่รับการพิสูจน์จนชัดเจนแล้วนี้ยังถูกนำมาโพสต์เพื่อโจมตีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่กลุ่มคนที่หลงเชื่อก็ยังคงหลงเชื่ออยู่เช่นเดิม แถม ยังพยายามหาเหตุผล ที่ฟังอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้น มาสะกดจิตตัวเองเพื่อต้องการจะเอาชนะ โดยการหมกมุ่นอยู่กับชุดข้อมูลเดิมๆ ที่พวกเขาได้รับข้อมูลจากเพจนรก ตั้งแต่แรก ความคืบหน้าล่าสุด คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ วจีกรรม วิวาทะ ตรรกะของพวกโลกแบน เคยนึกสงสัยไหมครับว่า เพราะเหตุใดกลุ่มคนที่จงเกลียดจงชังลุงพลอยู่ในขณะนี้ จึงไม่สามารถที่จะอดทนรอคอย ให้คดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัย3 ขวบ ดำเนินไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม โดยที่คนเหล่านี้ มีความพยายามเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องการจะเห็นคนที่ชื่อชัยพลได้รับโทษจากคดีที่เกิดขึ้น นี้ให้จงได้ หรืออย่างน้อยๆก็ขอให้ถูกจำคุกจากคดีสัพเพเหระอื่นๆก็ยังดี หากวิเคราะห์จากพฤติกรรม ที่ได้กล่าวมานี้ ก็พอที่จะสรุปโดยสังเขปได้แล้วว่า นี่คือสำนึกด้านมืด ภายในจิตใจของพวกเขาที่อยากจะเห็นนายชัยพลได้รับโทษจากคดีอะไรก็ได้สักคดีหนึ่ง เพื่อสนองความสะใจของตนเองและกลุ่มก๊วน มิใช่เพื่อทวงถามความเป็นธรรมแต่อย่างใด หรืออีกนัยหนึ่งก็น่าจะตีความได้ว่า ไม่ว่าจะเอาลุงพลเข้าคุกด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ขอให้รีบดำเนินการให้เร็วที่สุด มิเช่นนั้น ต่อมริษยาที่ฝังลึกอยู่ภายในจิตใจของพวกเขา อาจจะต้องระเบิดตูมภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ บางคนถึงกับคอมเมนต์ตามช่อง YouTube เลยว่า ตราบใดที่มึงยังลอยนวลอยู่ กูก็จะขอจองล้างจองผลาญ ตามด่ามึงอยู่อย่างนี้ อ่านจบผมก็ได้แต่นึกปรงสังเวชในใจว่า โอ้ละหนอ เพียงแค่ ได้ยินได้ฟังลมปากเน่าๆของใครก็ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่า กลุ่มคนที่นำเรื่องเหล่านี้ มากระซิบให้ได้ยินเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เกลียดชังลุงพลเช่นเดียวกัน จึงพากันหลงเชื่อเสียเป็นวรรคเป็นเวร ราวกับว่า ผู้ที่ได้นำข้อมูลมาส่งต่อให้กับตนเป็นผู้ที่สะกดรอยตาม ฆาตกรไปติดๆชนิดที่อาจจะกล่าวได้ว่าแทบจะหายใจรดต้นคอคนร้ายกันเลยทีเดียว ผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า กลุ่มคนที่มีเซลล์สมองที่เบาบางเหล่านี้ อาศัยปะปน กับคนปกติอยู่ทั่วมุมโลก ถึงขนาดมีกลุ่มคนจากต่างประเทศได้รวมตัวก่อตั้งชมรมที่ชื่อว่าชมรมโลกแบน ขึ้นมาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เป็นชมรมที่มีสมาชิกจากทั่วโลกนับแสนคน โดยที่คนกลุ่มนี้ มีความเชื่ออย่างสนิทใจว่าโลกของเรา มีรูปพรรณสันฐานที่แบนราบ ไม่ใช่เป็นรูปทรงกลมอย่างที่คนทั่วไปทั่วโลกเข้าใจกัน แถมยังหยิบยกทฤษฎี ที่สุดแสนจะพิลึกพิลั่นเพื่อนำมาสนับสนุนความเชื่ออันสุดโต่งของพวกเขา ความคืบหน้าล่าสุด คุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ ถนนกี่สายมุ่งตรงบ้านลุงพล วันนี้เมื่อปีกลายลุงพลไม่มีใครรู้จัก นั่งร้องไห้เพียงคนเดียวที่เนินเขาใกล้ ร่างหลาน หลังจากนั้นมีใครหมายตาลุง 1. ตำรวจพื้นที่ กับนายใหญ่ท่านสุวัฒน์ ดังนั้นตำรวจ 99.99% ราว 200,000 กว่าคน จึงมองที่ลุงพลเพราะเชื่อนาย ศึกจึงใหญ่มาก 2. รัฐมนตรีวราวุธ ป่าไม้บอกที่ทำกินของลุง ซึ่งปลูกมะละกอ มะเขือ พริก กลายเป็นเขตป่าสงวน เพียงข้ามคืน ศึกใหญ่ 3. สมาคมผู้สื่อข่าวและหนังสือพิมพ์ เอาผิดลุงที่ขอถือไมค์พร้อมตบหลัง ทำเป็นเรื่องใหญ่โต 4. นายอัจฉริยะ เพื่อนท่านสุวัฒน์ หมายลุงหลายคดี มั่นใจขนาดกล้าประกาศวันจับลุง 5. นายปรา มาสืบพิรุธลุง โจมตีและโว ถือค้อนพร้อมทุบพญานาค 6. แม่น้อง ชี้ที่ลุงพล อุ้มลูกเธอ 7. นายพุทธ อมรินทร์หันมาเสนอข่าว หมายตาลุงอย่างดุดัน เอาแค่7คนก็พอ สมาชิกรวมเกินล้านคน ลุงโดนหนักตั้งแต่ธันวาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สมาชิกเหลือ 30,000 ต่างหงอยเหงา พร้อมยูทูบเบอร์เงียบกริบ ลุงโดนแน่ เพราะเกินกำลังต้านจริงๆ มีหรือผมจะยอม จึงเร่งโพสต์ในแนว ตัดสินคดีตามจริง ซึ่งฝ่ายเดียวกับผมนั้นบางคนมองว่าไม่มีหลัก ผมมองข้ามปวิอาญาที่ตำรวจ ชี้ลุงโดนโทษคุก ไม่เกินคดีละ5 ปีทิ้งไป ถ้าอยากชนะ ผมจึงเขียนบทความ จี้ไปที่3ท่าน คือท่านนายก ท่านสุวัฒน์ ท่านวราวุธ ลงภาพท่านเอ่ยชื่อท่าน แค่นั้นพอแล้ว เพราะ ผมรู้ว่าทั้งสามท่านอ่านบทความผม ทั้งสามท่านมีทีมปรึกษากฎหมาย มีเพื่อนเป็นอัยการและผู้พิพากษา ถ้าผมเขียนมั่วคงติดคุกแล้ว บทความผมเข้าตาท่านนายกและท่านสุวัจน์ด้วยความจริง ท่านสุวัจน์ถึงกับพูดว่า โซเชียลตัดสินคดี แต่ผมเชื่อศาลมากกว่า แปลความหมายคือ ท่านเชื่อที่ผมเขียน แต่ต้องรอคำพิพากษาก่อน ด้วยไม้นี้ของผม เข้านายอัจฉริยะถึงกับ ซึมพูดว่า ทำไมลุงยังลอยนวล การเขียนของผม ทำให้ทุกคนค่อยๆอ่อนลง ตั้งข้อหาลุงลำบาก เพราะ ส่งไปสุดท้ายลุงพลหลุดหมดไม่ติดคุก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ คนแรกบอกว่า ตั้งแต่ติดตามเรื่อง มาไม่เคยเชื่อที่ใครกล่าวหาว่าลุงเป็นคนทำน้อง มันไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผล สงสารลุงมากที่ต้องตกเป็นจำเลยสังคมมายาวนาน โยนกันไปโยนกันมาเหมือนเป็นสิ่งของทั้งๆที่เขาก็เป็นคนทำไมสังคม ถึงหาความยุติธรรมไม่มีเลยน่าสงสารสังคมไทยจริงๆถัดมานะครับบอกว่า คนไม่ผิดพวกมันผิดใส่ร้ายป้ายสีข้อหาหนักโดยเฉพาะไอ้จุดๆๆเป็นทนายแต่ไม่รู้กฎหมายทนายกำมะลอ